สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องPANY Channel อีกแล้วเด้อแล้วก็จะเจอทุกมื้อนั่นล่ะ <laughs> มื้อนี้หนูก็มานั่งอยู่ค่ายอันอันตัวนี้หันช่วงแลงช่วงแลงตะเวนกำลังสิตกดินหนูก็มานั่งอยู่แคมหัวแคมโหน่งเด้แบบนี้นะพร้อมกับยำจีนเด้อนี่เห็นบ่ยำจีน อ่า อยู่อยู่ทางนั้นหนูบ่เอิ้นว่าหนูบ่ฮู้ว่าเอิ้นหยังแต่อยู่ทางนี้เอิ้นว่ายำจีน มันจะมีเครื่องปรุงอหย่างหลายๆอันนั่นแหละแล้วก็หนูก็มันก็จะมีแนวเลือกให้หลายๆอันเลยจะมีแบบเล็บมือไก่เออ <laughs> เล็บมือไก่จะมีเล็บมือนางเออเล็บมือนางแล้วก็ปีกไก่แล้วก็อ่าอิหยังก็ไส้หมูอิหยังก็มีเบิดหนังหมูมีมีหลายอันมีมีประมาณสิบปลายอันพู้นแหละสิบ สิบห้าอย่างสิบห้าสิบหกอย่างให้เลือกปนกัน แล้วก็เพิ่นก็จะมาผสมเฮาก็บอกเพิ่นว่าอยากได้รสจัดเด้ออยากได้ส้มนัวบ่อยากได้เผ็ดๆหยังนะซึ่งหนูบอกเพิ่นว่าเฮ็ดเผ็ดที่สุดทำที่บ่แล้วก็น้ำลายเหี่ยเฮ็ดเผ็ดที่สุดส่ำที่ร้านเฮ็ดให้เผ็ดได้นี่ผลออกมาก็คือน้ำโคตรดำ <laughs> น้ำบักเผ็ดเด้นี่ทุกคนหนูก็เลือกเอามีอยู่หนูเลือกเอาอยู่สี่ห้าอย่างในจานนี้หันรวมเบิดหันจะแม่นอ่าอิหยังเท่าไหร่วะหกหกหมื่นกีบหกหมื่นกีบในจานนี้คิดว่าโอเคบ่ได้หลายพอบ่นี่จะมีโยจะมีอันอิหยังเกาะโยงัวสีขาวสีขาวเอิ้นโยงัวบ่วะสีขาวกับสีดำมันต่างกันบ่อันสีดำนั่นเพิ่นเอิ้นว่าผ้าคีริ้วแม่นบ่แล้วอันแล้วอันนี้มันจะเป็นสีขาวแต่ว่าหนูก็เอิ้นโยเบิดสองเลยเดะโยงัวโยควายนั่นเดี๋ยวจะคำแรกอู้คือสิเผ็ดแต่หนูบอกเพิ่นเองว่าเฮ็ดเผ็ดๆเพราะว่าหนูมักมักกินเผ็ดอืมหรือว่าอืมเผ็ดแต๊ๆเน้ออืมหรือว่าอันถ้ามีโอกาสเด้อหนูอยากท้าหนูอยากท้าท่านผู้ชมมากินเผ็ดแข่งกับหนูได้หนูอยากลองท้าแบบว่ากินเผ็ดแบบว่าบ่ต้องกินน้ำจนเบิดจานจึงสามารถกินน้ำได้ผู้ใดกินน้ำก่อนผู้นั้นแพ้อืมนี่จะเป็นเล็บมือนางอันนี้จะเป็นเล็บมือนางเด้อจ้าคำใหญ่ๆเด้อจ้ามาเด้อจ้า อืม อืม อันนี้จะเป็นเส้นแก้ว อืม ทั้งส้มทั้งเผ็ด อืม อันนี้จะเป็น เบิ่ง อันนี้จะเป็นหมู ซี้นหมูแต่เบิ่งบ่ออกเลยแม่นบ่เพราะว่า น้ำซอสมันเข้มข้นแรง มีพี่ๆคนไหนที่ว่า มาหลิ้นฝั่งลาวแล้วเคยกินแล้วบ่ยำจีน ยำจีนกับปิ้งจีนมีพี่ๆคนไหนลองกินแล้วบ่ อันนี้จะเป็นเห็ดเข็ม เห็ดเข็ม อืม มีพี่คนไหนอั่นที่ว่าเคยกินแล้วบอกหนูแหน่ว่ามักบ่โอเคบ่ มันแปลกดีบ่ หนูก็บ่รู้ว่าฝั่งนั้นจะมีบ่แบบเพิ่นจะเพิ่นจะเอิ้นคือกันบ่นะ อืม ยอ อืม เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก อืมลืม ว่ามีสาลี หยิบกินไปละ อืม คำใหญ่ๆคำนี้ เพื่อทุกคนเด้อจ้ามึงหนูสิกินได้บ่คำใหญ่จังสิอ้าวเฮียซ้ำทำไมโอ้ใหญ่โพด <laughs> กำลังสิเพื่อทุกคน กินอันนี้นะ ถ้ารสบ่จัดหนูกินบ่ได้ได้ได้อยู่แต่ว่าว่าสิกินได้บ่หลายหั้นนะเพราะว่ามันบ่แบบหนูบ่มัก ถ้ารสบ่จัด นี่ อันนี้จะเป็นน่องวัว อืม จนจะเบิ่งบ่ออกแม่นบ่ว่ามันเป็นสีหยัง อืมหนูกินบ่แซ่บอืม อืม อืมถูกใจอืมถั่วดิน หนูบ่รู้ว่าถั่วดินที่เพิ่นเอามาใส่ยำจีนเนี่ย มันเป็นถั่วดินที่แบบว่า เพิ่นอันนั้นได้คือคือถั่วดินที่เราอันนั้นบ่แต่ว่ารู้สึกว่า ตัวนี้มันจะกลิ่นแรงแบบกลิ่นหอมก่อนหั้นนะหรือว่าเพิ่นคั่วแบบว่าอืมอีกคำหนึ่งป๊าเป็นครั้งแรกที่หนูกินเบิดเลย กินอาหารเบิด เพราะว่ามันเผ็ดถึงขิงถึงใจอืม อืม อันยังก็ เจ้าน่าสิงงว่า หมากถั่วดินแม่นหยังแม่นบ่ อืม หมากถั่วดิน ทางเอิ้น ทางพุ่นเอิ้น ถ้าหนูจื่อบ่ผิดเด้อ ทางนั้นน่าจะเอิ้นว่าถั่วลิสงอหย่างประมาณนี้แหละ แม่นบ่วะ ถ้าบ่ถูกขอโทษนำเด้อ อยู่นี่เอิ้นว่าถั่วดิน อืม ทั้งมันทั้งหอม อ่ะ ไป มื้อนี้ก็ บ่ได้มาเว้าอิหยังแต่ว่ามีอาหารถูกใจก็มากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อ่ามื้อนี้ยำจีนแซ่บๆรสชาติ รสชาติแบบจัดๆเบิ่งแต่ปากหนู <laughs> อ่ะมื้อนี้มีแต่ซ้ำนี้ก็ฝากคือเก่าเลยจ้า ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จนจบก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ฝากติดตามหนูคือเก่า ฝากฮักหนูแพงหนูคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้มีแต่ซ้ำนี้ มื้อหน้าหนูจะเฮ็ดหยังไปไสก็ฝากติดตามไว้ สำหรับมื้อไปก่อน บ๊ายบาย